สวัสดี เอฟ ซี นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะคะ แอดก็จะมาลง สามตัว <coughs> ตรงโต๊ดชุดเต็มสูตร เพื่อนๆอ่านกดด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันกับ ชุดตรงโต๊ดเลยนะ ชุดตรงโต๊ดของแอดก็อันนี้คือชุดที่แอดลงไปให้เนาะสองตัวบนสองตัวล่างเนาะ เพื่อนๆก็ดูคลิป <coughs> แรกอันนี้ก็คือ อ่าเด่นสามตัว นะคะ อันนี้ต้องแนบไว้เลย <laughs> เพราะแอดเป็นคน ชอบลืมอันนี้ก็คือชุดดับสามสิบห้าชุดเนาะเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนไม่ยังไม่ได้ดูก็ไปย้อนดูเอาเนาะ วันนี้แอดจะมาลง ชุดสามตัวบนตรงโต๊ดนะคะ ยังไม่สรุปถ้าสรุปก็ก่อนหวยออกประมาณ สามวันสี่วันนะแอดก็จะมาลงชุดสรุปให้เนาะ วันนี้ก็เอาชุดเต็มสูตรไปก่อน <coughs> แอดก็เอามาจาก เด่นนี่แหละเนาะ เขียนโพยไว้แล้วเห็นไหมเนี่ย <laughs> อย่าลืมถ้าอย่าว่าเนอะอายุเยอะแล้วขี้หลงขี้ลืมเนอะ แต่ก็มาลงให้ด้วยความเต็มใจนะคะแบ่งปันกันเนาะ ดีก็อยู่เฉยๆเราคิดได้เราก็มาแบ่งให้เพื่อนๆ เราอะจับไม่ใช่คิดได้นะคะจับชนจาก จากเอ่อหลายๆสำนักที่เราดูประจำเนาะเชื่อถือได้ก็มาลงให้ ก็รวมเลขชนมาให้เลขไหนหน้ามากระแสเลขไหนหน้ามากระแสเลขไหนไม่น่ามาเราก็ จะบอกว่าอีไหนหน้ามามากมาน้อยเนาะ ก็ก็งวดของวันที่ เอานะ อ๋อใช่แหมเราก็ตกใจที่ชุดอันนี้มันชุดเด่นออกไปก่อนเดี๋ยวงง งวดวันที่สิบหกนะคะ สิบหกธันวา ส่งท้ายปีเก่านะคะ ส่งท้ายปีเก่าเขารู้สึกก็จะไปออกอีกรอบนึงเมื่อก่อนสิ้นปีสามสิบหรือสามสิบเอ็ดธันสามสิบธันวา ต้อนรับปีใหม่นั้นอันนี้ส่งท้ายปีเก่าไป สามตัวนะคะ <coughs> สามตัว บน ตรง โต๊ด เพื่อนๆเห็นชัดกันไหมนะเอ้ยเดี๋ยวหันก่อน ก็มี หก เก้าสาม เจ็ด เก้าสาม ห้า เก้าสาม ถ้าเก้ามาก็คิดว่าเก้าสามมาเนาะเพราะเก้ามาสามงวดสี่งวดแล้วเนาะ หก เก้าหนึ่ง เจ็ด เก้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า ช่องละห้าแล้วกันเนาะ เอ้ยไม่ใช่เจ็ดเก้าหนึ่งเลย แม่แม่ดูผิดเลย อ๋อใช่ใช่เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ด เก้าแปด ศูนย์เก้าหนึ่ง เดี๋ยวต้องกาไว้ก่อนเดี๋ยวเขียนซ้ำ เจ็ด เก้าสี่ ศูนย์เก้าสอง หก แปดสาม หกแปดสาม สามเก้า หนึ่ง ศูนย์เก้าสาม หก เจ็ด สาม สามเก้าสอง ศูนย์เก้าสี่ หก เฮ้ยเก้า หกอะทำไมเขียนแต่เก้าหก เก้าสี่ต้องใส่เก้าจะมาร้อยกันมา <laughs> แต่แอดเก่งหกกับเจ็ดนะร้อย หกเก้าสี่ สามเก้าสี่ ศูนย์เก้าห้า ถ้าเกิดเก้ามาแอดคิดนะ ที่แอดทำอ่ะดูสูตรถ้าเก้ามาอีกนะเก้าจะมาในหลักสิบ แอดไม่แอดคิดว่าไม่มาหลักหน่วยหลักร้อย อันนี้เป็น ตามกระแสเลขที่เราดูนะที่ให้เด่นหลักหลักนะแอดก็จะวางเก้าถ้าเก้ามาอีกนะ จะมาในหลักหน่วยเอ้หลักสิบนี่แหละ หก เก้าสอง สาม แปดเจ็ด เดี๋ยวนะคะเพื่อน เดี๋ยว ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าหกยังไม่ได้ลงนะเดี๋ยวเดี๋ยวงง ศูนย์เก้า หก ศูนย์เก้าเจ็ด นะคะ แอดลงงง หกเก้าสี่สาม แปดเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าหก หก เก้าเจ็ด สามหนึ่งแปด ศูนย์เก้าแปด สามหกแปดเพื่อนๆคิดว่าไม่ซ้ำนะแอดก็เช็คอยู่ แปดเก้าหนึ่ง สามสี่แปด แปดหกสี่ แปดหกสี่ สามสองแปด แปดเก้า เจ็ด อ้าวเสียงเสียงเสียง สามห้าแปด แปดเก้าสาม แปดศูนย์สาม เสียงแหบเสียงแห้ง หกแปดหนึ่ง หกเก้าห้า เจ็ด สี่แปด หกศูนย์สาม ปกติแอดลงสามสิบสามสิบห้าชุดนะคะรุ่นนี้รู้สึกจะสามสิบแปดเพิ่มมาสามชุดมั้งเดี๋ยวนับก่อนนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า สิบ สิบ ยี่สิบสามสิบ สามสิบห้า สามสิบหกสามเจ็ดสามสิบแปดชุดค่ะ สามสิบแปดชุดเพื่อนๆอันนี้ให้เพื่อนๆ เอ่อดู ยังไม่ได้สรุปว่าอีไหนหน้ามาว่าอันนี้คือชุดเต็มสูตรเนาะ แอดก็จะเขียนไอ้คู่โต๊ดไว้ให้ข้างให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะคู่โต๊ดที่แอดเก่งนะคะ แอดเขียนต่อข้างล่างนี่แหละเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆค่อยแคปเนาะ ก็คู่โต๊ดแอดก็คลิปเมื่องวดที่แล้วแอดก็เข้านะคู่โต๊ดเก้าศูนย์ถ้าเพื่อนๆดูแอดจับให้ คู่โต๊ดแอดก็มี เดี๋ยวนะคะ อ่า เก้าแปด เก้าสาม แล้วก็ เก้าแปดเก้าสามแปดสามค่ะ เพราะแอดเด่นนะคะ เด่นเก้า แปดสามบนนะคะ แอดจับคู่โต๊ดให้ ลองนะคะอันนี้คือเด่นลองก็มีเก้า เก้าศูนย์เก้าหก เก้าเจ็ด แปดศูนย์ แปดหก แปดเจ็ด สามศูนย์ สามหกและสามเจ็ด นี่นะคะ คู่โต๊ดแอด เพื่อนๆแคปเนอร์แคป แล้วก็อันนี้ แคปเอาเนอร์คิดว่าเห็นชัดเนาะ ก็แอดก็ขอจบ คลิปสามตัวบนตรงโต๊ดไว้แค่นี้นะคะ ก็เจอกันคลิปหน้าก็เป็นคลิปที่สรุปทั้งสองตัวบนสองตัวล่างเนาะ ก็ก่อนหวยออกประมาณสามวันสี่วัน แอดก็จะมาสรุปให้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ ติดตามกดติดตามแล้วก็กด ไลค์ให้แอดด้วยนะคะแล้วก็คนที่เข้ามาดู ถ้ายังไม่กดติดตามก็ช่วยเพิ่มยอดติดตามให้แอดด้วยค่ะขอบคุณค่ะ